สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับนิยายวายเรื่องดวงใจมาเฟียในตอนที่ 3 เรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไงต่อนั้นไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ เวลาต่อมา ค่ำคืนผ่านไปอย่างช้าๆแทบไม่ได้ยินเสียงเพลงจากสโมสรในเล้า VIP วิก พาผู้หญิง 2-3 คน มาโชว์ให้เจ้านาย แต่เขาแทบไม่รับรู้ถึงการปรากฏตัวของพวกเธอเลย เขาพิมพ์แล็ปท็อปอย่างดุเดือดและตรวจสอบโทรศัพท์ของเขา ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาและนั่งลงบนตัก แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยรอยยิ้ม คืนนี้ คุณดูเหลือเชื่อมาก ทาเนีย เขาชมเธอและเธอก็จูบแก้มเขาด้วยริมฝีปากสีแดงของเธอ พร้อมรอยยิ้ม ว่าแต่ คืนนี้ คุณจะเล่น กับพวกเราไหม หรือว่าคุณจะเพิกเฉยต่อเรา ตลอดเวลา เธอถามเขาด้วยสีหน้าบูดบึ้งเล็กน้อย แหม ยีตัวเล็ก จิตใจของผมกรีดร้องด้วยความประหลาดใจในตัวเอง คืนนี้ ไม่ได้หรอกนะ เขาตอบอย่างอ่อนหวานและมองดูสาวๆคนอื่นๆที่โยกสะโพกไปมา ทำไมสาวๆไม่สนุกเลยล่ะ แล้วฉันจะให้คุณแกล้งเด็กพวกนี้แล้วกัน เขาพูดพร้อมโบกมือให้เราด้วยรอยยิ้ม พวกเขาเนี่ย ดูจริงจังมากเลยนะ บอดี้การ์ดของคุณน่ะ เขาพูดจบ และหญิงสาวก็หัวเราะคิกคัก เธอลุกจากตักของเขาและไปสมทบกับเพื่อนๆของเธอ และพวกเขาก็เชียร์ดื่มกัน พวกเขากำลังเต้นรำอย่างใกล้ชิดกับเรา และเราเหล่าบอดี้การ์ดก็ยืนหยัดอยู่ และผมกดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่เขาในขณะที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมองผมอยู่ เห็นได้ชัดว่าเขาพบว่าสิ่งนี้มันน่าขบขัน เขาจับได้ว่าผมกำลังจ้องมองและยิ้มเยาะจนท้องไส้ปั่นป่วน ผมรีบมองไปทางอื่นและอยากจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำทันที หนุ่มๆ คืนนี้เราเสร็จแล้ว ให้คนขับรถเอารถมาได้เลย เจ้านายประกาศ ครับเจ้านาย ในที่สุด ก็จบสักที ผมรีบออกไปรับคนขับและอื่นๆอีกมากมาย เพราะต้องการอากาศและใช้เวลาสักครู่เพื่อรวบรวมความคิด เวลาต่อมา เราล้อมรอบเจ้านายขณะที่พวกเราเดินไปที่รถของเขา และผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้เรามากขึ้นจากรถคันอื่นที่จอดอยู่ข้างๆรถของเจ้านาย เราทุกคนได้ยินจึงหันไปทางมัน คาร์ลอสไอ้สารเลว เสียงตะโกนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราในชุดยาวสีแดงและชี้ปืนไปทางเจ้านาย แล้วเราทุกคนต่างก็อยู่ในโหมดป้องกัน แต่ผมอยู่ใกล้เขามากขึ้น ผมก็เลยเหวี่ยงหลังเขาไปทางประตูรถ และนั่นก็คือเมื่อเราได้ยินมัน เสียงปังจากปืนดังขึ้น เราได้ยินเสียงคลิกส้นเท้าเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังวิ่งหนีเพื่อมัน ผมรู้สึกถึงมือบนไหล่ของตัวเอง นี่ โอเคหรือเปล่า มันคือนิก ทันใดนั้นผมก็รู้ว่าตัวเองเอาหน้าไปซุกตรงข้อพับคอของเจ้านาย สูดดมกลิ่นของเขาแล้วหลับตาลง ผมตะคอกกลับจากภวังค์ของตัวเอง เจ้านาย คุณโอเคหรือเปล่าครับ ผมถามและก้าวออกไปเพื่อมองดูเขาเพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บ ยายเจ้าเล่ห์นั่น เขาเยาะเย้ยและหันกลับมาหาผมเพื่อยืดสูทของเขาให้ตรง ฉันสบายดี เขามองมาที่ผม แต่ว่า นายมีเลือดออกนะ เขาพูดพร้อมมองที่ไหล่ของผม ผมมองตามเขาและเห็นเลือดบนชุดสูทของตัวผมเอง ผมโอเคครับ มันแค่ถากๆนะครับ และสำหรับคนที่เพิ่งถูกยิง เขาดูสงบ และผมสามารถบอกได้เลยว่า เขาเนี่ยรู้ว่าใครเป็นคนยิง เนื่องจากไม่มีการเคลื่อนไหวตามเธอ ผมอยากจะถามว่าเธอเป็นใคร แต่ผมรู้ที่อยู่ของผมดี จึงหุบปากเอาไว้ ผมคิดว่าทุกคนโอเค พาเจ้านายกลับบ้านกันเถอะ ในที่สุดวิกก็พูด แล้วเราก็ขึ้นรถ ยังไงซะ เดี๋ยวไปทำแผลเมื่อเราไปถึงคฤหาสน์ล่ะ เจ้านายพูดทำลายความเงียบอันหนักอึ้งในรถ และผมก็นั่งตรงไปที่เสียงของเขา ครับ ท่าน บาดแผลของผมได้รับการทำความสะอาดและพันผ้าพันแผลแล้ว และผมก็ใส่เสื้อกลับเข้าไปเพื่อเตรียมพร้อมที่จะได้หลับตาลง ตัวผมเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าวันแรกของผมจะมีบทบาทและความสำคัญมากขนาดนี้ นั่นเป็นความกล้าหาญของคุณ สิ่งที่คุณทำเมื่อคืนนี้ ขอบคุณนะ ผมกระโดดตามเสียง เพราะไม่ได้ยินเขาเข้ามา ท่าน ไม่หรอกครับ ผมแค่ทำงานของผม เขายิ้ม <laughs> เธอก็ไม่ใช่ภัยคุกคามอยู่ดี ถ้าเธออยากให้ฉันตาย ฉันก็คงอยู่อีกนาน เธอรู้วิธีจัดการกับปืนเจ้าปีศาจตัวน้อยนั่น เขาพูดกับตัวเองเล็กน้อย หัวเราะเบาๆ และผมก็ไม่ได้พูดอะไรกับเรื่องนั้น มันไม่ใช่หน้าที่โกงการของผม เขามองมาที่ผมไม่กี่วินาที คุณน่ะควรพักผ่อนบ้างละ ผมโค้งคำนับเล็กน้อย ในขณะที่เขาตบไหล่ผมแล้วเดินออกไป ผมถอนหายใจด้วยความโล่งใจ โดยไม่รู้ว่ากำลังกลั้นบางอย่างเอาไว้ เวลาต่อมา ณ มุมมองของคาร์ลอส เด็กคนนี้ทำให้ฉันสนใจ ฉันเห็นสีหน้าที่เขามองฉัน และมันทำให้ฉันอยากจะกดปุ่มของเขา แต่ฉันก็กำลังสละเวลาอยู่ เขามีประกายไฟในดวงตาของเขา ฉันติดตามการฝึกฝนของพวกเขาผ่านกล้องที่ซ่อนอยู่ และเขาก็ดูเป็นผู้นำ เหมือนคนสร้างแรงบันดาลใจมากกว่า คอยให้กำลังใจเพื่อนของเขาเสมอ เมื่อเขาพร้อมที่จะยอมแพ้ และหน้าตาประหลาดใจเมื่อพบพวกเขาครั้งแรก และเรียกชื่อเขานั้น มันก็น่ารักซะเหลือเกิน เราดำเนินการตรวจสอบประวัติการรับสมัครของเราอยู่ตลอดเวลา ฉันมักจะชอบคนที่อยู่บนถนน โดยไม่มีอะไรจะเสีย และพร้อมที่จะตายเพื่อครอบครัวพาราดอนภาพ เด็กหนุ่มคนนี้เขามีวัยเด็กที่ยากลำบาก ดังนั้นฉันจึงประทับใจเขามาก เมื่อเขากระโดดต่อหน้ากระสุนเมื่อคืนนี้ ฉันน่ะสัมผัสได้ถึงริมฝีปากของเขาที่คอของฉัน เมื่อเขาชนกับฉันขณะที่ปืนดับลง และฉันก็รู้สึกว่าลมหายใจของเขาติดขัด และมันทำให้ฉันยิ้มได้ ฉันกับแคทรีนาเติบโตมาด้วยกัน เพราะเราทั้งสองครอบครัวเป็นเพื่อนกัน แต่เมื่อเราโตขึ้น เรื่องระหว่างเรามันกลายเป็นมากกว่าเพื่อนสมัยเด็ก แต่ไม่นานนัก ฉันก็เลิกไปก่อนที่พ่อแม่จะเริ่มคิดจะแต่งงานของพวกเรา และอื่นๆอีกมากมาย เพราะเธอค่อนข้างจะบ้าไปหน่อย แล้วเธอก็รับมันไป เอาเป็นว่าอย่าเลย มีความสุขมาก และเธอก็ไม่เสียเวลาแกล้ง หรือสะกดรอยตามฉันในบางครั้ง ฉันต้องพาเธอเข้ามา และปรับเรื่องระหว่างเราให้เรียบร้อย เพราะฉันยังห่วงใยเธออยู่ เป็นเวลากว่า1 ปี สำหรับไอ้เวร และเราก็สบายดีหลังจากนั้นไม่นาน แต่ฉันเดาว่าฉันคิดผิด นี่มันมากเกินไปแล้ว ยิงปืนใส่ฉันเลยอย่างนั้นเหรอ เธออาจทำร้ายมาเทโอได้ ความคิดนี้ทำให้ฉันเอามือไปปิดหน้าผาก ถอดสูทและปลดเสื้อออก แล้วเดินไปที่บาร์เพื่อดื่มเครื่องดื่ม ฉันกำลังคิดที่จะให้มาเทโอทำงานร่วมกับวิก เพื่อที่ฉันจะได้เล่นเกมทั้งหมดที่ฉันมีในใจกับเขา แค่คิดก็น่าสนุกแล้วล่ะ บอดี้การ์ดของฉัน ฉันชักสนใจนายเขาแล้วสิ <laughs> เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ที่มอบเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมสั่นกระดิ่งและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับการแจ้งเตือน เวลาลงคลิปตอนใหม่ ยังไงก็ขอฝากนิยายวายและนิยายเสียงเรื่องอื่นๆในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปเร็วๆนี้ บ๊ายบายครับ